วันนี้มาอยู่กับหญิงอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่สะดวกขึ้นมาดูรถกันที่หน้าร้านเลย บางท่านอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่ทางอีสานนะคะ หรือว่าทางภาคใต้เนี่ยทุกท่านตอนนี้ก็คือดูจากช่องทางออนไลน์ แล้วก็ทำการสั่งซื้อแบบออนไลน์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอนมัดจำมาพอโอนมัดจำมาเสร็จเนี่ยเราก็ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้าน พอไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็ทำการส่งมอบรถนะคะ ซึ่งเคสนี้นี่คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมปัจจุบัน แล้วก็ลูกค้าคนพิเศษของเราเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ก็คือพี่ต่อนั่นเอง พี่ต่อเนี่ยไม่ได้ลงมาดูรถเลย เพราะว่าดูคลิปรีวิวจากของทางช่องทางของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พี่เขาก็มั่นใจในร้านเรามากๆ ก็เลยโอนมัดจำมา แล้วก็ส่งไฟแนนซ์ทางร้านนะคะ ก็ส่งไฟแนนซ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เรามีนัดกับรถสไลด์แล้วว่าจะขึ้นรถสไลด์เนี่ยประมาณ เก้าโมงเช้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาวิดีโอคอลให้พี่ต่อเห็นรถตัวจริงกันก่อน เพราะว่าพี่ต่อดูแค่ในคลิปมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิดีโอคอลหาพี่ต่อพร้อมกันเลยนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราคุยกับพี่ต่อพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยหญิงกดวิดีโอคอลแล้วเดี๋ยวรอพี่ต่อรับสายนิดนึง นี่นะคะ ตอนนี้เราโทรหาลูกค้ากัน ไม่รู้ว่าพี่ต่อจะรับสายเลยทันทีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาพี่ต่อดูรถในแต่ละจุด เพราะว่าคันนี้นะคุณลูกค้าต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมปัจจุบัน เลขไมล์แค่ประมาณหมื่นหมื่นเก้านะคะคันนี้แล้วก็กุญแจมาครบสองชุด ตอนนี้โทรหาพี่ต่อพี่ต่อยังไม่รับสายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องพาพี่ต่อดูรถด้วยนั่นเองนะคะ คันนี้ที่เรา
ครับผม
คันนี้ที่เราจองไว้ค่ะพี่ต่อ แล้วก็เป็นปียี่สิบสามได้หญิงพาดูสีรอบคันก่อนเนาะ สีเดี๋ยวพาดูรอบคันก่อน สีตัวรถนะคะ แล้วก็แม็กไม่ได้มีริ้วรอยอะไรนะคะ เนี่ยมันจะขึ้นเวลาเกียร์ดีมันจะขึ้นสถานะแบบนี้แวบหนึ่งแล้วก็พอเราขับไปมันก็จะดับ เนี่ยมันจะมีมุม สาม ดี ให้เราเลือก สาม ดี สาม ดี นะคะ แล้วก็เราจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ได้เหมือนกัน ระบบภายในรถใช้ได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ วันนี้ช่างเช็คให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Wireless Charging ตรงนี้เนี่ยจะรองรับเฉพาะโทรศัพท์รุ่นที่รองรับอย่างพวก iPhone เอ่อ Android ก็เป็นรุ่นท็อปๆเนาะ แล้วก็ โฟร์ High โฟร์ Low อยู่ตรงนี้นะคะ ปรับได้เลย รถไม่มีอะไร เรียบร้อยดี เดี๋ยววันนี้เก็บเก็บงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นรถสไลด์ตอนเก้าโมงเก้าโมงกว่าๆเดี๋ยวหญิงอัดคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง พี่ต่ออยากดูตรงไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าโอเคแล้วครับ
โอเคแล้วเนาะ
ได้ได้กุญแจสองชุดใช่ไหมครับ
ใช่ได้กุญแจสองชุด
ฮัลโหลนะครับผม
จ้ะ กุญแจสองชุด อันนี้เป็นเป็นตัวที่ใช้กับรถ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งหญิงจะฝากไปให้อีกชุดหนึ่งเขายังไม่ได้แกะเลยค่ะอยู่ในพลาสติก เดี๋ยวหญิงฝากใส่ซองไปให้เนาะ
ครับ
จ้ะพี่ต่อหญิงฝากให้พี่ต่อฝากถึงแฟนเพจแล้วก็เออลูกค้าทุกๆท่านที่อยู่ในช่องทางของร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองค่ะ ฝากพี่ต่อฝากอะไรให้นิดนึง
ก็ขอฝากสำหรับแฟนๆสิบเก้าโพธิ์ศรีทองนะครับ
ค่ะ
อ่าอ่าเพจนี้อ่าคัดรถมาเป็นอย่างดีครับเพื่อให้กับลูกค้าแล้วก็ไลฟ์สดชัดเจนครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมาะสำหรับอ่าลูกค้าต่างจังหวัดครับก็ไม่ต้องมาลงมาดูรถเลยครับอย่างผมอยู่เชียงรายก็ไม่ต้องลงมาดูรถเลยสะดวกครับ
ค่ะ
ไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านเลยสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านฟรีครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่ <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะพี่ต่อ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เพิ่มเติมเดี๋ยวหญิงวิดีโอเออเป็นอัดคลิปละกันเนาะพรุ่งนี้เพราะว่าเผื่อเตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะ ต้องเป็นตัวแทนของเฮียด้วย แล้วก็ร้านสิบเก้าโพธิ์ศรีทองขอบคุณพี่ต่อมากๆนะคะ
ครับ
Tomorrow.
วันอังคารแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้รถสไลด์มารับรถของพี่ต่อแล้ว แล้วก็เตรียมชุดเอกสารให้พี่เขาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอารถ Toyota Fortuner จี อาร์ เนี่ยขึ้นรถสไลด์กันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Tomorrow.